ค่ะถ้ามาพูดถึงประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนในตอนนี้นะคะแล้วก็มีผลต่อตลาดเงินตลาดทุนมากเลยทีเดียวก็คือเรื่องของว่ากรณีที่เฟดเนี่ยนะคะจะมีการถอนหรือว่าค่อยๆชะลอการอัดฉีด คิว อี เข้าระบบหรือเปล่าคือเดิมเนี่ยคือ
ค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
ต่อเดือนนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่คุณอ๋อยเรียนให้เราทราบนะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีความเป็นไปได้นะว่าเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เนี่ยอาจจะมีการลดการอัดฉีดหรือว่าการใส่เม็ดเงินเข้าไปนะคะ
ใช่ค่ะ อืม กันยายน ค่ะ ใช่ค่ะนะคะก็ถ้าเกิดว่าลดแล้วอย่างที่เราเห็นเบื้องต้นในตลาดหุ้น แล้วก็สินทรัพย์ต่างๆ ก็มีการปรับลดลงเพราะที่ผ่านมาถูกหล่อเลี้ยงด้วยเงินเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
พอจะถูกดึงกลับไปก็ทำให้มีแรงขายกันออกมาทีนี้ ผลกระทบตรงนี้นะคะจะเป็นอย่างไรลองฟังกันต่อนะคะ จากคุณอุสรา วิไลพิชญ์ นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจากธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยค่ะ
การที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องมีการทดสอบ
ค่ะ
ให้ให้ดูปฏิกิริยาของเศรษฐกิจว่าถ้าลด คิว อี สาม แล้วเนี่ยค่อยๆลดเนี่ยดีขึ้นหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราเองเรามองว่ามันอาจจะไม่สามารถดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องก็ได้จากความท้าทายสามข้อที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการถอดถอนของเฟดเนี่ยไม่น่าจะรุนแรงเพราะฉะนั้นการถอดถอนจะเป็นลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปแล้วถ้าหากว่าปฏิกิริยาของเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ปีหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นการกลับมาของการผ่อนคลายนโยบายการเงินอีกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยคือเป็นช่วงระหว่างนี้มากกว่าว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ในช่วงที่เขามีการทดสอบการลด คิวอีนะคะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด
อือฮึ ค่ะ
volatility หรือความผันผวนต่อการเคลื่อนย้ายเงินทุนแต่ว่าถ้าดู
ค่ะ
underlying fundamental ของเศรษฐกิจสหรัฐแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าการถอดถอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเขาเรียกว่าป่วยเรื้อรัง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เหมือนกับคนได้รับสเตียรอยด์มาตลอด
ค่ะ
จู่ๆเนี่ยจะให้หยุดเนี่ยเป็นไปไม่ได้การที่จะหยุดสเตียรอยด์เนี่ยก็คือต้องค่อยๆเวลาคุณหมอให้หยุดสเตียรอยด์เนี่ยค่อยๆลดปริมาณแล้วดูว่าร่างกายเนี่ยตอบสนองอย่างไร
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเกิดมันไม่ไม่ไม่กลับมากำเริบเนี่ยเขาถึงจะลดตามลำดับซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ญาติผู้ป่วยก็ตื่นเต้นไปต่างๆนานานะคะเพราะว่าถ้าจะลดสเตียรอยด์ปุ๊บก็ครั้งแรกที่จะลดเนี่ยจะลดเมื่อไหร่แล้วผู้ป่วยจะมีอาการอะไรแล้วเสร็จแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูกันเนี่ยนะคะแล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างเพราะว่าครั้งแรกก็มองกันคาดกันไปว่าโอเคจาก แปดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญใช่ไหมคะต่อเดือนอาจจะลงมาสัก
ค่ะ
สองหมื่น หรือ หกหมื่นห้าพันตรงนี้เนี่ยมันถือว่าการตอบสนองเนี่ยคุณอุสรามองยังไงบ้างคะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเราดูเนี่ยแค่บอกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิว อี Fund Flow เราก็เห็นแล้วว่ามันก็จะมี
อืม
การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ส่งผลต่อหลายตลาดถ้าเรามาดูในภาพรวมแล้วครั้งแรกที่ถ้าสมมติเฟดบอกว่าโอเคจะเริ่มชะลอแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบยังไงบ้าง
ตอนนี้ดูความเห็นส่วนใหญ่ของตลาดก่อนละกันนะคะหลายฝ่ายกำลังมองว่า
ค่ะ
ถ้าจะมีการเริ่มลด คิว อี นะคะ
อือฮึ
น่าจะได้เห็นในการประชุมเดือนกันยายน
กันยายนใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ตลาดเนี่ยเรียกเรียกง่ายๆว่าได้มีการรับรู้แล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่จะมีการลดลงก็คือลดจาก แปดหมื่นห้าพัน ลงมาเหลือ
อืม
หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้า
นะคะ
อันนี้คือที่คาดไว้
อันนี้คือที่หลายฝ่ายคาดเอาไว้นะคะ
ค่ะ
นี่คือ market consensus
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เรียกว่าไม่น่าจะสร้างความประหลาดใจของตลาด
อือฮึ
แต่สิ่งที่สำคัญเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยก็คือถ้อยแถลงของเฟด
อืม
ในการที่เขาจะประเมินว่า ตรงเนี้ยแล้วเขาคิดว่ายังไงต่อ ถ้าเกิดสิ่งที่เขาประเมินเนี่ยออกมาในเชิงบวก
ค่ะ
กับเศรษฐกิจของสหรัฐ <laughs> แต่ว่าเขามีแผนถัดไปว่าอาจจะลดอีก
อ่าฮะ
เมื่อไหร่อย่างไร แต่ถ้าถ้อยแถลงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่ากลางๆ ก็คือกลางๆในที่นี้หมายถึงว่าโอเคลดแล้วคิดว่าอาจจะต้องดูไปอีกสักระยะหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
โอ้อันนี้เนี่ยจะเป็นเป็นอะไรที่อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายลง ก็แปลว่าอ๋อไอ้ที่กลัวเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
แล้วไอ้ถัดไปที่มันจะเกิดอีกเนี่ยมันอาจจะทิ้งระยะไปนาน
คือขอดูอาการคนไข้ก่อน
เออถ้าคุณบอกว่าขอดูไปอีกสักพักหนึ่งก่อนเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลลงบ้างแต่ถ้าเกิดถ้อยแถลงแบบค่อนข้างที่จะแบบเอ่อ aggressive บอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะประเมินอีกทีนึงอะไรเงี้ยถัดไปจะประเมินอีกทีนึงจะลดต่อเนื่องอันนี้เนี่ยตลาดก็คงตาตั้งพอสมควรนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่านะคะสิ่งสิ่งที่อยากที่จะ
ค่ะ aggressive อ่า ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ชวนให้ให้ดู น่าจะเป็นเรื่องของสภาวะตลาดมากกว่านะคะ อยากจะให้ทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะว่าสี่ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าการที่เม็ดเงินมหาศาลเลยเข้ามาในเอเชียเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย สภาวะมันคืออะไร แล้วณขณะนี้เนี่ยสภาวะของตลาดเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราถ้าเรารู้เนี่ยเราจะได้มีการปรับตัวนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะอธิบายก็คือว่าในช่วงสี่ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่ทำให้พฤติกรรมของตลาดเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เรียกง่ายๆว่า bullish
อือฮึ
กับ emerging Asia รวมถึงประเทศไทยเนี่ยมากๆก็เพราะว่าตลาดเนี่ยมีความเห็น ไปในทางเดียวกัน
ค่ะ
ว่ามันมีสภาพที่เรียกว่า certainty
อือฮึ
certainty ในที่นี้หมายหมายถึงความแน่นอน ถ้าเกิดเวลาเราจะไปเบสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โอกาสที่เราจะเบสแล้วชนะเนี่ย เพราะว่าความแน่นอนมันมันมันค่อนข้างสูงเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยสูงมาก
อือฮึ ค่ะ
คุณเจี๊ยบก็จะเบสเต็มที่ถูกไหมคะใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานสถานการณ์ที่ที่เกิดขึ้นในช่วงสี่ปีครึ่งที่ผ่านมาก็คือว่า
ใช่ค่ะ
Player ในตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น hedge fund ไม่ว่าจะเป็น real money flow ที่เป็นเงินของสถาบันหน้าต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ certainty environment สภาวะที่แน่นอนในแง่ที่ว่าเฟดเนี่ยเริ่มใช้
อือฮึ
คิว อี หนึ่ง แล้วทุกคนเนี่ยก็ทราบว่า คิว อี หนึ่ง มันไม่พอ
ค่ะ
มันจะตามมาด้วย คิว อี สอง
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่พอ มันตามมาด้วย
ค่ะ
คิว อี สาม แล้วดอกเบี้ยก็จะต่ำ
อือฮึ
ในสหรัฐเนี่ยต่อเนื่องยาวนานกันหลายปี
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็การทำแบบนี้การที่อัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลนะคะเข้าสู่ระบบเนี่ยผลที่ตามมาก็คือค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าลงอย่างมากอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราเห็นที่ชัดมากว่ามันจะดำเนินต่อไปหลายๆปีเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม อ่าฮะ
ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง เนี่ย
ค่ะ
ก็คือดอลลาร์เนี่ย มีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะโอกาสที่จู่ๆเฟดจะถอนเงินกลับเนี่ยในระหว่างทางตรงตรงสี่ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อมันยาก
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเห็น สภาวะของตลาดเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะที่เรียกว่า
อ่าฮะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะยังไงก็เดากันได้ว่าจะไปทางไหนยังไงนะคะ
แน่นอน ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเป็นนัยยะก็คือว่าคนเนี่ยก็จะกล้า take position ที่ใหญ่
อือฮึ อือฮึ
เพราะรู้ว่าโอกาสจะชนะเนี่ย
ค่ะมันมีมาก
มันมีมากเพราะเขารู้ว่าถ้าเขากู้ดอลลาร์ ที่ต้นทุนถูกมาซื้อสินทรัพย์ในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถ
ทำกำไรได้อยู่แล้ว
ทำกำไรแล้วก็ถือไว้อย่างนั้นเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องแล้วเขาก็รู้ว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
player ทุกคนเนี่ยทำเหมือนกันหมด เป็นระยะเวลา นานๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ มีอิทธิพล ต่อทิศทางของราคาสินทรัพย์
ค่ะ
ในเอเชีย แล้วก็เรื่องของทิศทางค่าเงินในเอเชียที่จะมีโอกาสแข็งค่าต่อเนื่องเพราะว่าคนขายดอลลาร์พร้อมกันหมดเลยอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
แล้วก็มาซื้อค่าเงินในเอเชียแล้วก็ซื้อสินทรัพย์ในเอเชียและเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตลาดเนี่ยสบายใจในการที่จะ take position ใหญ่เพราะว่ามันยังไม่มีคำพูดหรือมีประเด็นเรื่องของเฟดเนี่ยจะถอนหรือจะลด คิว อี
ค่ะ
อันเนี้ยสภาวะตรงเนี้ยเขาเรียกว่า สภาวะที่มี certainty สูง
อือฮึ
สภาวะแบบนี้จะเป็นสภาวะที่ตลาดเนี่ยชอบมากโดยเฉพาะในแง่ของนักลงทุนทางด้านต่างประเทศแต่สิ่งที่
ค่ะ
เป็นข้อเสียของตลาดแบบนี้ก็คือว่าเวลาที่ตลาดเนี่ย มี position ทางเดียวกัน ข้างเดียวกันก็คือ short ดอลลาร์
ค่ะ
long asset ในเอเชียแล้วก็ค่าเงินในเอเชียสิ่งที่ทุกคนกลัวก็คือ เธออย่าขายก่อนนะ
อืม
เกิดความหวาดระแวง
อืม
เข้าใจยังไม่เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแค่นิดเดียว
อือฮึ
ตลาดเนี่ยมีปฏิกิริยาแรงก็เพราะว่าเพราะว่าตลาดเนี่ยมี
อ๋อ
position ข้างเดียว
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมในช่วงที่ผ่านมาที่เราบอกว่ามีเงินไหลออกไหลออกเนี่ยมันเกิดจากอะไรทำไมมันเกิดขึ้นกันทั้งโลกนะคะเมื่อกี้คุณอุสราก็ได้อธิบายแล้วว่าเมื่อก่อนนี้เราก็เคยอยู่ในการลงทุนที่มันเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
certainty ก็คือมีความแน่นอนคาดเดาออกได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใครจะทำอะไรยังไงยังไงยังไงก็ยังมี
ค่ะ อ่า ค่ะ
คิว อี เข้ามาแต่ตอนนี้เราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม เปลี่ยนไป ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็การลงทุนก็ดูเหมือนกับจะมีความเสี่ยงมากขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องคิดมากขึ้นในการที่จะลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ไหนๆก็ตามทีนะคะส่วนเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็อย่างที่เราทราบครึ่งปีหลังเนี่ยหลายฝ่ายมองไม่ค่อยดีนะคะสัปดาห์นี้ก็รอดูแล้วกันว่าทางกนง.เนี่ยเขาจะมีการปรับตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี ลดลงอย่างไรข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของฟองสบู่ในคือคือไม่ใช่ฟองสบู่เป็นภาคครัวเรือนหนี้สินภาคครัวเรือน
ค่ะ
นะคะอันนี้จะมีความน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวก็จะได้ฟังการประเมินกันด้วย
ใช่ค่ะนะคะตอนต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของแล้วหลังนี้จากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะเรื่องของ
นะคะ
คิว อี จะยังไงต่อแล้วก็รวมถึงเรื่องของต่างประเทศประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปแล้วก็จีนแล้วก็รวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูตลาดน้ำมันกับคุณมนูญศิริวัลกันค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ